สวัสดีครับผมกลับมาพบกับบูมอีกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้บูมจะพามาชมเจ้า EVEREST TREND คันด้านหลังนี้นะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ยังไม่รวมค่าสีเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผมมาจะเป็นค่าสีเฉพาะที่เป็นสีขาวนะครับที่บวกเพิ่มนะเดี๋ยวมาดูกันคันนี้เป็นรถของพี่เต้ยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งอะไรกันไปบ้างครับมาคันนี้นะครับผมเริ่มกันที่อย่างแรกเลยกระจังหน้านะครับผมเป็นของ Victor วี สอง แบบนี้เลยนะครับผมอ่าสวยๆแบบนี้เลยเพิ่มเติมมาในส่วนของม้าสีทองนะครับผมแล้วก็ติดสติกเกอร์ที่กระจังหน้าเข้าไปนะครับผมเพิ่มความโดดเด่นนะต่อกันที่ด้านล่างครับด้านล่างเป็นสเกิร์ตล่างของ Victor เช่นเดียวกันนะเป็นสีขาวตัดดำเงาสวยๆรับกับตัวรถมากเลยครับผมมาดูที่ด้านข้าง ด้านข้างคันนี้เป็นคิ้วล้อของ Victor เช่นเดียวกันนะครับผมแบบหยักสีดำเงาอ่ะส่วนล้อล้อเป็นล้อ Flow-Forming ขอบ ยี่สิบ นะครับผมรัดด้วยยาง Decenti ซีรีส์อ่าสองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมแล้วก็มีอีกหนึ่งไฮไลท์ด้านบนครับผมคันนี้พี่เต้ยเลือกในการ wrap สีดำเข้าไปครึ่งคันนะครับผมเป็นเจ้าแพนด้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมา เดี๋ยวมาดูกันที่ตรงอีกหนึ่งไฮไลท์ด้านหลังครับไฟท้ายสำหรับตัวเทนเนี่ยไฟท้ายจะเป็นแค่ไฟท้ายเสี้ยวเดียวนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พี่เต้ยเลือกทำการใส่ไฟท้ายของสปอร์ตเข้าไปนะครับผมให้ดูเต็มมากขึ้นนะครับผมส่วนสเกิร์ตล่างก็เป็นของ Victor เช่นเดียวกันนะครับผมปลายท่อคู่แปดเหลี่ยมเงาๆแบบนี้เลยอ่ะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังสนใจออกรถยนต์ Ford ติดต่อบูมได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก สี่ เก้า นะครับผมมีโปรโมชั่นให้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นกระบะเรนเจอร์หรือว่าเป็นเจ็ดที่นั่งด้านหลัง EVEREST คันนี้นะครับผมก็วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ